สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Attitude DEE วันนี้มีความคิดเห็นของชาวลาว เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หัวหน้ากรมประชาสัมพันธ์เข้าพบเอกอัครราชทูตของสปป.ลาวประจำประเทศไทย เพื่อขอโทษเกี่ยวกับการนำเสนอข่าวรถไฟลาว-จีน จากผู้ดำเนินรายการของสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย หรือ เอ็น บี ที กรมประชาสัมพันธ์ ซึ่งผู้ดำเนินรายการของสถานีดังกล่าวได้นำเสนอข่าวทำนองว่า คนลาวไม่มีปัญญาซื้อตั๋วรถไฟลาว-จีน เพราะมีราคาที่สูงมาก ทำให้เกิดกระแสดราม่าของคนลาวเป็นจำนวนมาก ที่ไม่พอใจกับการนำเสนอข่าวของผู้ดำเนินรายการคนนี้ ว่าทำไมต้องดูถูกและด้อยค่าคนลาวด้วย จากเพจหนังสือพิมพ์ลาวพัฒนาก็มีชาวลาวได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง มาเริ่มคอมเมนต์แรกกันเลยครับ ขออโหสิกรรมให้กับผู้ดำเนินรายการคนนี้ทั้งที่ไม่เต็มใจ ชาติหน้ามีฉันใดขอให้มันได้เกิดเป็นไอ้ตูบสี่ขา จึงจะเหมาะสมกับนิสัยที่ชอบเห่าหอนใส่คนอื่น คอมเมนต์ต่อไปครับ คนเรียนมากใช่ว่าจะฉลาดเสมอไปบางทีก็กลายเป็นคนโง่ได้ ด่าคนอื่นแล้วก็มาขอโทษทำเหมือนว่าไม่ได้เกิดอะไรขึ้นผู้ประกาศข่าวคนนี้ดูถูกประเทศลาวของเรามาหลายครั้งแล้ว คอมเมนต์ต่อไปครับ คนเราเมื่อรู้ว่าผิดแล้วขอโทษก็ถือว่าเป็นเรื่องดี แต่เมื่อขอโทษแล้วก็ไม่ควรให้เกิดขึ้นแบบซ้ำซาก เดี๋ยวมันจะกลายเป็นสันดานติดตัว หรือว่าผู้ประกาศข่าวคนนี้จบหลักสูตรนินทาศาสตร์ คอมเมนต์ต่อไปครับ คำขอโทษเปลี่ยนเป็นเงินค่าปรับไหมจะได้ไหมสักสิบล้านบาทครั้งต่อไปจะได้ไม่กล้านำเสนอข่าวทางลบของประเทศลาวอีก คอมเมนต์ต่อไปครับ หลายครั้งแล้วกับผู้ประกาศข่าวคนนี้ ขอโทษจนเป็นอาจินแต่ไม่เคยปรับเปลี่ยนนิสัย คำว่าอายใช้ไม่ได้กับผู้ประกาศข่าวคนนี้ ต่อให้ขอโทษเป็นร้อยครั้งจิตสำนึกของมันก็ไม่มี คอมเมนต์ต่อไปครับ ผู้ประกาศข่าวคนนี้อาจจะรู้เท่าไม่ถึงการ นี่คือคำแก้ตัว คอมเมนต์ต่อไปครับยังมีเรื่องไหนบ้างที่ยังไม่ได้พูดก่อนที่จะรู้ความจริง เรื่องที่หนึ่งเรื่องโรงพยาบาลลาว เรื่องที่สองเรื่องรถไฟลาว-จีน เรื่องที่สามจะเป็นเรื่องอะไรดีล่ะ คอมเมนต์ต่อไปครับ คุณไม่รู้สึกอายบ้างเลยใช่ไหมที่ต้องมาขอโทษอยู่ล่ำไป หรือเห็นประเทศของฉันทุกข์ยากลำบากขนาดนั้นเลยหรือ ฉันตำหนิเฉพาะคนที่ไม่มีมารยาทอย่างคุณ ทำเป็นไหมบัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่นไอ้ควาย คำพูดของคุณมันจะทำร้ายความรู้สึกที่ดีของคนส่วนใหญ่ทั้งสองประเทศที่มีให้กันมาอย่างยาวนาน คอมเมนต์ต่อไปครับ หลายครั้งแล้วกับผู้ประกาศข่าวของไทยเฉพาะบางคนที่ไร้ซึ่งจรรยาบรรณ พอมีประเด็นดราม่าก็ได้แต่ขอโทษ ไทยลาวน่าจะมีกฎระเบียบร่วมกันเกี่ยวกับเรื่องนี้ คอมเมนต์ต่อไปครับ ยินดีรับคำขอโทษแล้วอย่าให้เกิดขึ้นอีก ลาวและไทยเป็นเพื่อนมิตรสหายบ้านใกล้เรือนเคียง ต้องสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีงามต่อกัน อย่าได้อิจฉาริษยาบิดเบือนเอารัดเอาเปรียบและดูถูกเหยียดหยามซึ่งกันและกันเลย คอมเมนต์ต่อไปครับ เป็นไปตามที่ฉันคาดเอาไว้ ตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จแล้วขอโทษทุกอย่างก็จบ คอมเมนต์ต่อไปครับ นี่แหละที่เขาเรียกว่าปลาเน่าตัวเดียวเหม็นทั้งข้อง เพราะว่าอันที่จริงแล้วคนไทยส่วนใหญ่เป็นคนน่ารักมีมิตรไมตรีต่อคนลาวมาก คอมเมนต์ต่อไปครับ เปลี่ยนจากคำขอโทษปลดไอ้ผู้ประกาศข่าวคนนี้ออกจากสถานีโทรทัศน์ช่องนี้จะได้ไหม คอมเมนต์ต่อไปครับ ท่านทูตทำไมไม่ถามผู้ประกาศข่าวคนนี้ว่า ไม่รู้สึกอายหรือที่ทำให้คนในสังคมลาวไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือคนแก่ต้องด่ามัน คอมเมนต์ต่อไปครับ ถ้าชาติใดมีคนประเภทโง่และอวดฉลาดชาตินั้นจะพังและล้าหลัง คอมเมนต์ต่อไปครับ คนทำก็ทำซ้ำซากแล้วก็ขอโทษซ้ำซาก ส่วนคนรับคำขอโทษก็รับคำขอโทษซ้ำซากเช่นกัน ตราบใดที่ไม่มีบทลงโทษมันก็ไม่หุบปาก คอมเมนต์ต่อไปครับ อย่าพูดนะว่ารู้เท่าไม่ถึงการ เพราะแก่จนจะลงโลงไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้อยู่แล้ว คอมเมนต์ต่อไปครับ ผู้ประกาศข่าวคนนี้มันชอบพูดว่าลาวไทยคือบ้านพี่เมืองน้องกัน ถ้าเป็นบ้านพี่เมืองน้องกันจริง เขาจะไม่นำเสนอข่าวด้านลบกันแบบนี้ อีกอย่างตั้งแต่ชั้นประถมจนถึงมหาลัย ก็ไม่เห็นมีตำราเล่มไหนที่เขียนบอกว่าลาวไทยเป็นบ้านพี่เมืองน้องกัน คอมเมนต์ต่อไปครับ ยอมรับว่าทำผิดแล้วก้มหน้าขอโทษ จากนั้นก็ทำผิดอีกแล้วก็ก้มหน้าขอโทษอีก เกียรติและศักดิ์ศรีของผู้ประกาศข่าวคนนี้อยู่ตรงไหน คอมเมนต์ต่อไปครับ ไม่ต้องมาขอโทษก็ได้ แค่รับปากว่าจะไม่เกิดเรื่องในลักษณะแบบนี้อีกก็พอแล้ว คอมเมนต์ต่อไปครับ ผู้ประกาศข่าวไทยช่องอื่นไม่เห็นเขาจะมาวิจารณ์ประเทศลาวในทางลบเลย เห็นมีแต่ช่องนี้กับอีกช่องหนึ่งที่พูดเรื่องโรงพยาบาลในลาว คุณควรลาออกจากการเป็นผู้ประกาศข่าวจะดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลามาขอโทษอีก เพราะฉันคิดว่าจะต้องมีครั้งต่อไปอีกอย่างแน่นอน คอมเมนต์ต่อไปครับ คำขอโทษของคุณมันไม่มีค่า เพราะที่คุณมาขอโทษมันเป็นแค่เพียงมารยาท แต่จิตใจของคุณมันไม่ได้รู้สึกผิดอะไรเลย คอมเมนต์ต่อไปครับ รับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้น สิบ ล้านบาทเท่ากับสมาคมฟุตบอลไทยจ่ายให้กับนักเตะทีมชาติไทยชุดซูซูกิครับจะดีกว่านะ คอมเมนต์ต่อไปครับ ถ้าเป็นเด็กพูดจะไม่ว่าอะไรเลย แต่นี่แก่จะตายอยู่แล้ว ยังไม่รู้ว่าสิ่งไหนสมควรพูดสิ่งไหนไม่สมควรพูด ข่าวสร้างสรรค์สังคมข่าวอาชญากรรมปล้นชิงวิ่งราวหรือจับยาเสพติดทำไมไม่นำเสนอมันจะเป็นประโยชน์ต่อสังคมมากกว่านะ มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายแล้วนะครับ ขอโทษไปก็เท่านั้นแหละ แต่ก็เข้าใจว่าขบวนการก็ต้องเป็นแบบนี้ พวกเราก็ต้องยอมรับคำขอโทษไปตามมารยาท แต่ควรปลดผู้ประกาศข่าวคนนี้ออกจะดีกว่า เพื่อความน่าเชื่อถือและป้องกันการเกิดซ้ำ นี่เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวลาว ในความคิดเห็นทั้งหมดไม่สามารถเหมารวมว่าความคิดเห็นทั้งหมดเป็นอย่างที่ได้ฟัง และผู้ชมท่านใดอยากจะแสดงความคิดเห็น เชิญแสดงความคิดเห็นของท่านใต้คลิปนี้เลยครับ